สวัสดีครับ วันนี้พบกับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ Samsung นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Samsung Galaxy A17 5G และ Samsung Galaxy A07 นะครับ A07 เนี่ยจะรองรับสัญญาณ 4G นะครับต้องบอกว่าทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่เหมาะกับการทำมาหากินมากๆเลยทุกคน ใครที่เน้นในเรื่องของการถ่ายทำคอนเทนต์ เน้นถ่ายวิดีโอ หรือว่าจะเป็นการไลฟ์สดขายของนะ A17 5G ตอบโจทย์ได้ดีมากทุกคน เพราะกล้องชัดมากนะครับ สีตรงสีไม่เพี้ยนอีกด้วย แถมใครถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ยังมีกันสั่น OIS มาให้ใช้งานนะครับ เวลาเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอนิ่งมากๆเลยครับ ส่วนเจ้าตัว A07 4G ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหามือถือราคาประหยัดไม่แพงแต่สเปคดี A07 ตอบโจทย์ได้ดีมาก อย่างแรกนะคือทางแบรนด์ Samsung เนี่ยอัปเดตข้ามเวอร์ชันให้นานสูงสุดถึง 6 ปีเลยนะ เป็นเพียงแบรนด์เดียวนะครับที่อัปเดตให้ยาวนานถึง 6 ปี ให้กับมือถือในงบราคาไม่เกิน 3,000 บาท ต่อมาเนี่ยก็คือในเรื่องของชิปเซ็ตนะครับที่อัปเกรดขึ้นมาใหม่ได้เป็นตัว G99 นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพ่อค้าแม่ค้านะครับเวลาเปิดแอปธนาคารหรือว่าเปิด QR code ให้ลูกค้าสแกนจ่ายเนี่ยมันทำได้อย่างรวดเร็วมากๆ คุณจะลืมภาพจำไปเลยว่ามือถือในงบ 3,000 บาทจะต้องช้าจะต้องอืดนะฮะ เพราะรุ่นนี้ประมวลผลได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยครับ และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ Samsung Galaxy A17 5G และ A07 เนี่ยเดี๋ยววันนี้มารับชมรีวิวกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับผมต้องฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว A17 5G กันก่อนนะครับ ซึ่งภายในคลิปวิดีโอนี้ผมจะเน้นมาที่รุ่นนี้เป็นหลักที่ประมาณ 80% เลยนะ ส่วนอีก 20% เนี่ยจะเป็นน้องเล็กอย่างตัว A07 นะครับ และไม่ต้องน้อยใจนะ ถ้าใครอยากจะดูรีวิวเต็มตัว A07 เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ส่วนสีที่มีวางจำหน่ายนะครับสำหรับรุ่นนี้จะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะ จะมีสี Black หรือว่าสีดำและสี Blue หรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งสีที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นสี blue นะฮะทุกคนนะด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะดีไซน์เป็นงานด้านนะครับ ผิวแบบ matte นะ เวลาจับไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วย ผมว่าสีน้ำเงินแบบเนี่ยคือดูดีดูสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะ ด้านในมีกล้องไม่ใช้งานทั้งหมดเนี่ย3ตัวนะครับ แล้วก็จะมีแฟลช LED นะครับ และหน้าจอของ A17 5G เนี่ยมีการเสริมความแข็งแรงด้วยกระจกนิรภัยกันรอย Gorilla Glass Victus อีกต่างหากนะ ส่วนฝาหลังเนี่ยจะเป็น glass fiber บวกกับโพลิเมอร์นะครับทำให้หน้าจอและฝาหลังเนี่ยมีความแข็งแรงและลดรอยขีดข่วนได้ดีมากๆ ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ 192 กรัมนะครับส่วนในเรื่องของความบางเนี่ยเพียงแค่ 7.5 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะบางกว่ารุ่นเก่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นไมค์สนทนานะครับตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะแล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องดีไซน์เป็นแบบ Key Island 2.0 นะครับโดยที่ด้านบนเนี่ยจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นปุ่ม power นะครับซึ่งปุ่ม power จะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยซึ่งตัวสแกนของรุ่นนี้ทำได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากๆเลยครับส่วนด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยมีไมค์ตัวที่2ด้วยนะสำหรับตัดเสียงรบกวนในเรื่องของงานวิดีโอนะครับส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับซึ่งถาดใส่ซิมของรุ่นนี้จะเป็นแบบ Hybrid Slot นะทีนี้เรามาดูกันที่สเปคของตัวเครื่องกันบ้างทุกคนนะขออนุญาตเริ่มจากในเรื่องของซอฟต์แวร์ก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะผมประทับใจมากรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ Android 15 นะแล้วก็มีการครอบทับด้วย One UI 7.0 ทางแบรนด์เนี่ยแจ้งมาว่าอัปเดตซอฟต์แวร์ข้ามเวอร์ชันให้นานสูงสุดถึง 6 เวอร์ชันเลยครับและยังอัปเดต patch ความปลอดภัยของตัวเครื่องให้นานสูงสุดถึง 6 ปี เรียกได้เลยว่าถ้าใครกำลังมองหามือถือที่ใช้งานระยะยาวได้อะไหล่หาง่ายมีศูนย์บริการแบรนด์ซัมซุงเนี่ยไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Auto Blocker นะครับซึ่งทางแบรนด์เนี่ยก็ยังให้ความสำคัญกับพวกมิจฉาชีพอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณใช้มือถือของทางแบรนด์ซัมซุงนะมั่นใจได้เลยว่าคุณจะปลอดภัยจากมิจฉาชีพอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเจ้าตัว Auto Blocker เนี่ยหรือว่าตัวบล็อกอัตโนมัติเวลาที่เราโดนมิจฉาชีพหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันลงเครื่องหรือว่าโหลดแอปมาจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่จาก Play Store นะฮะตัวเครื่องเนี่ยมันจะบล็อกการติดตั้งให้เราโดยอัตโนมัติเลยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับและยังสามารถบล็อกเบอร์มิจฉาชีพได้ง่ายๆครับโดยเข้าไปที่การตั้งค่าการโทร ID ผู้โทรและการป้องกันสแปมป้อนหมายเลขที่คุณต้องการบล็อกไปได้เลยครับจากนั้นกดเครื่องหมายบวกนะเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับมิจฉาชีพโทรหาคุณเนี่ยจะไม่ติดอย่างแน่นอนและปุ่ม power ของรุ่นนี้นะครับยังสามารถใช้เป็นปุ่มทางลัดและปุ่มสลับเรียกใช้งานในส่วนของ Gemini ได้ด้วยนะโดยที่กดปุ่ม power 2 ครั้งเนี่ยจะเป็นการเรียกใช้งานไฟฉายแบบด่วนนะครับหรือเราจะตั้งเป็นฟังก์ชันอื่นๆก็ได้นะกดปุ่ม power แช่เอาไว้เนี่ยจะเป็นการเรียกใช้งานในส่วนของ Gemini นะครับสามารถสอบถามข้อมูลต่างๆได้ด้วยนะอย่างเช่นคุณรู้จัก Samsung Galaxy A17 5G ไหมซึ่ง Gemini เนี่ยตอบได้เฉยเลยนะและยังมี Image Search นะครับคือสอบถามข้อมูลต่างๆจากรูปภาพได้ซึ่งผมจะถ่ายรูปชินจังเพื่อสอบถาม Gemini นะว่ารู้จักไหมแน่นอนว่า Gemini เนี่ยรู้จักชินจังด้วยนะครับ Gemini ช่วยบอกวิธีทำหมูกรอบได้ไหม
แน่นอนครับ การทำหมูกรอบมีขั้นตอนหลักๆ ดังนี้ครับ 1. เตรียมหมู3ชั้น เลือกหมู3ชั้นที่มีชั้นหนัง
และยังมี Gemini Live นะครับหรือการแชร์หน้าจอกับ Gemini นั่นเองเพื่อสอบถามข้อมูลต่างๆบนจอมือถือก็สามารถทำได้ด้วยนะ Gemini คุณรู้ไหมว่ารูปภาพที่เป็นปลาเนี่ยเป็นปลาชนิดไหน
รูปนี้เป็นรูปปลาแซลมอนครับ เป็นปลาที่คนนิยมทานกันมากเลยครับ
ราคาแพงไหม
ปลาแซลมอนเป็นปลาที่มีราคาสูงครับ โดยราคาจะแตกต่างกันไปตามแหล่งที่มา และคุณภาพของปลาครับ หากคุณสนใจจะลองหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาปลาแซลมอนในตลาดได้นะครับ
คราวนี้เรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปแหละว่ากล้องของรุ่นนี้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยชัดมากๆ โดยที่กล้องหน้านะครับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะ ส่วนกล้องหลังมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ด้านบนสุดเลยเนี่ยจะเป็นกล้อง ultra wide นะครับ 5 ล้านพิกเซลนะ กล้องตัวที่ 2 ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นกล้องหลักนะครับที่ให้มุมมองกว้างเหมือนเลนส์วายเลย ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ มีกันสั่น OIS มาให้คุณใช้งานด้วย กล้องตัวที่ 3 จะเป็นกล้อง macro นะครับความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครเน้นในเรื่องของการถ่ายรูปกันสั่น OIS เนี่ยมันจะมาช่วยให้มือของเราเนี่ยมันนิ่งกว่าเดิม ไม่มีอาการสั่นทำให้ภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยคมชัดมากๆครับ มาดูกันที่ไฟล์ของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนเริ่มจากกล้องหน้านะครับ ซึ่งกล้องหน้าเนี่ยถ่ายสวยเลยครับ เกลี่ยผิวได้เรียบเนียนดี skin tone ของผิวเนี่ยจะเป็นแบบ natural tone นะครับ มีความเป็นธรรมชาติตามแบบสไตล์ของทาง Samsung เลยครับ และยังตัดขอบระหว่างตัวแบบกับฉากหลังเนี่ยได้ดีมากๆอีกด้วยนะ ส่วนกล้องหลังที่ผม test มาจะเป็นการถ่ายด้วยโหมดภาพบุคคลนะครับ ซึ่งถ่ายได้ชัดเจนดีมาก สีสดสว่างถ่ายย้อนแสงก็ดีที่ผมชอบที่สุดเนี่ยคงเป็นการถ่ายแบบ Portrait นั่นเองนะครับ เพราะฉากหลังเนี่ยละลายได้สมจริงมาก ตัวแบบไม่ดูลอยจากฉากหลังจนเกินไป ยิ่งถ้าเวลาฉากด้านหลังมีหลอดไฟนะ ภาพที่ได้เนี่ยจะมีวงโบเก้สวยๆมาให้เราภายในภาพด้วย ส่วนงานวิดีโอกล้องหลังนะครับอาจได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น 1080p 30 frame rate นะวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีมากตัวแบบชัดฉากด้านหลังชัดและรุ่นนี้นะครับยังมีกันสั่น OIS มาให้คุณใช้งานด้วยซึ่งเป็นกันสั่นที่ฮาร์ดแวร์เลยนะทำให้เวลาที่เราเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอนิ่งมากๆไม่มีอาการสั่นเลยครับและนอกจากนี้แล้วนะครับเลนส์วายก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะอาจได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีไม่แพ้กับกล้องหลักเลยครับมุมมองกว้างมากเก็บวิวด้านข้างได้ครบจะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยก็ยังไหวนะวิดีโอเนี่ยนิ่งมากไม่มีอาการสั่นเลยครับส่วนวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอาจได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะวิดีโอถ่ายได้ชัดเจนดีซึ่งความละเอียดเนี่ยสามารถใช้โหมด Beauty ได้ด้วยทำให้ผิวของคุณเนี่ยยังคงเรียบเนียนอยู่เสมอและผมยังได้ test การถ่ายแนวตั้งมาให้ดูด้วยนะเผื่อว่าใครเน้นการถ่ายแบบ9/16 นะครับ มาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคนการดีไซน์ของหน้าจอยังคงเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำอยู่นะครับส่วนภายในของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ Super AMOLED นะขนาดของหน้าจอ 6.7 นิ้วมาพร้อมกับความละเอียด Full HD Plus นะครับสีสันของหน้าจอสว่างสดใสดีมากเหมาะกับการดูคอนเทนต์สุดๆไปเลยนะครับในส่วนของการดู Netflix เนี่ยดูได้ที่ความละเอียด L1 นะหรือว่า Full HD นั่นเองนะครับส่วนความสว่างของหน้าจอรุ่นนี้ให้มา peak สูงสุดอยู่ที่ 800 nit นะครับ refresh rate ของหน้าจอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 90 เฮิรตซ์นะไถฟีดข่าวลื่นกว่า 60 เฮิรตซ์อย่างแน่นอนนะครับส่วนใครที่ต้องการใช้งาน 2 หน้าจอรุ่นนี้สามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับแบ่งเป็น 2 ส่วนด้านบนด้านล่างสลับด้านล่างขึ้นไปด้านบนก็ได้นะครับและยังสามารถเซฟแอปคู่ไปไว้ที่หน้าจอหลักได้ด้วยนะหรือใครจะทำเป็นหน้าต่างลอยรุ่นนี้ก็รองรับได้นะครับในส่วนของการโคลนแอปเนี่ยสามารถโคลนแอปได้มากกว่า 2 แอปนะแอปไหนที่มันรองรับเนี่ยมันก็จะขึ้นรายชื่อมาแบบนี้เลยครับในส่วนของ CPU นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับชิป Exynos 1330 นะการ์ดจอเนี่ยเป็น Mali G68 ครับซึ่งผมเองได้ test ประสิทธิภาพของคะแนน AnTuTu มาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับคะแนนรวมอยู่ที่ 462,228 คะแนนนะครับการใช้งานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการท่องเน็ตเล่นไลน์เล่นเฟซท่องโลกโซเชียลอะไรแบบนี้ประมวลผลไวมากไม่ช้าไม่อืดนะครับส่วนใครที่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะถ้าอยากจะเล่นแบบ ลื่นๆเนี่ยผมแนะนำให้ปรับกราฟิกเป็นแบบต่ำสุดนะครับจะเล่นได้ลื่นมากๆซึ่งเกมแรกจะเป็นเกม Free Fire นะครับกราฟิกอยู่ที่ราบลื่นนะระดับ frame rate เนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะครับซึ่งจากการที่ลองเล่นมาเนี่ยสิ่งแรกที่ผมเห็นแล้วชอบมากที่สุดก็คือในเรื่องของหน้าจอนั่นเองนะครับเพราะจอสวยมากสีสดสว่างทำให้การเล่นเกมเนี่ยมันเพลินมากๆเลยเผลอแป๊บเดียวเนี่ยผมเล่นเกมนี้ไปเกือบ2ชั่วโมงเลยนะส่วนความลื่นไหลในการเล่นเกมนะครับการปรับกราฟิกแบบเนี้ยเล่นได้ลื่นมากเลยครับสาวก Free Fire ไม่ผิดหวังแน่นอนนะเวลาวิ่งเวลาหมุนตัวหรือเวลา pan เป้าเนี่ยภาพดูไหลลื่น smooth ดีเลยครับเทียบกับตัว A16 5G รุ่นก่อนหน้านี้โดยส่วนตัวนะผมว่า A17 5G เนี่ยจะเล่นได้ลื่นกว่านะครับส่วนอาการ lag ระหว่างการเล่นเกมเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาประมาณเกือบ2ชั่วโมงเนี่ยก็ยังไม่เจอแต่อย่างใดนะถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม10ผมให้ไป9คะแนนเลยครับส่วนเกมที่2จะเป็นเกม PUBG นะครับกราฟิกอยู่ที่ลื่นไหลนะในส่วนของ frame rate เนี่ยอยู่ที่ระดับสูงนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะว่าเครื่องที่รีวิวเนี่ยไม่ใช่เครื่องขายจริงนะครับเลยปรับได้แค่นี้นะซึ่งถ้าเป็นเครื่องขายจริงเนี่ยผมว่า frame rate น่าจะปรับได้ที่ Ultra เป็นอย่างน้อยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูกันที่ตัว gyroscope กันก่อนเลยครับผมว่าตัว gyroscope ของรุ่นนี้คือมันดีเลยนะไม่ช้าไม่หน่วงนะครับคือมันแทบจะ real time เลยก็ว่าได้ใครที่ชอบเล็งเป้าผ่านตัว gyroscope เนี่ยจะต้องชอบอย่างแน่นอนนะส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมเล่นได้ลื่นอยู่นะไม่หน่วงปรับกราฟิกแบบนี้เล่นได้สบายๆเลยส่วนอาการ lag แบบหนักๆระหว่างการเล่นเกมเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยก็ยังไม่เจอแต่อย่างใดนะถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม10ผมให้ไป8คะแนนครับเกมสุดท้ายจะเป็นเกม ROV นะฮะทุกคนกราฟิกต่างๆเนี่ยผมจะปรับสุดเท่าที่เกมมันปรับได้นั่นแหละต้องบอกว่าเกมนี้เล่นได้สบายๆเลยครับลื่นมากๆโดยในช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆตลอดทั้งเกมเนี่ย frame rate ร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ55ถึง58เท่านั้นเองนะส่วน fight เล็กๆเนี่ยจะอยู่ที่59 60 นิ่งๆเลยสาวก ROV ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม10ผมให้ไป9คะแนนเลยครับทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของแรมกับรอมกันบ้างนะครับทุกคนนะรุ่นนี้จะมีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด2ความจุนะตัวแรกจะเป็นตัวแรม8 รอม128 กิกนะครับซึ่งแรม8เนี่ยสามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก8กิกนะส่วนความจุที่2นะครับจะเป็นแรม8 รอม256 กิกนั่นเองซึ่งผมเองได้ test ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนของรอมมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับประสิทธิภาพในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ 533 เมกต่อวินาทีนะ ส่วนประสิทธิภาพในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ 509 เมกต่อวินาทีนะครับ พื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอรองรับ micro SD card ได้สูงสุดอยู่ที่ 2 เทราไบต์เลยครับ ในส่วนของแบตเตอรี่รุ่นนี้ได้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 25 วัตต์ครับ ส่วน Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ 2 ความถี่นะ ก็คือ 2.4 กิกะเฮิรตซ์และ Wi-Fi 5.0 นะครับ กันน้ำกันฝุ่นเนี่ยด้วยค่ามาตรฐาน IP54 นะ บลูทูธรองรับเวอร์ชัน 5.3 ครับ ในส่วนของงานลำโพงนะครับ ตัว A17 5G เนี่ยลำโพงอาจจะได้มาแค่ 1 ตัวนะ แต่คุณภาพเสียงเนี่ยผมว่าดีเลยนะครับ
เฝ้าโทรหาอยากพูดจาให้เข้าใจ โปรดรับฟังเสียงของคน รักเธอจะได้ไหม มาสุดที่รักโทรมาช่วยรับหน่อย แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
ไม่อยากจะคิดว่าเหลือสักแค่ไหน ทุกสิ่งที่ฉัน ได้เคยเฝ้าถนอมด้วยหัวใจ เธอคงให้เขาไปหมดแล้ว
ทีนี้เรามาดูกันที่ราคาเปิดตัวกันบ้างนะครับ Samsung Galaxy A17 5G ตัว RAM 8 ROM 128 GB เนี่ย เปิดตัวราคา 7,499 บาทนะครับ ส่วน RAM 8 ROM 256 GB เนี่ย เปิดตัวราคา 8,999 บาทนะครับ โปรโมชั่นพิเศษในช่วงเปิดตัวตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคม ไปจนถึงจนกว่าของจะหมด จะได้รับของแถมเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จ 25 วัตต์ และหูฟังฟรีเลยนะ มูลค่าของแถม 789 บาท ซื้อตอนนี้คุ้มที่สุดแล้วครับ มาดูกันที่ Samsung Galaxy A07 กันบ้างนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่รองรับสัญญาณ 4G นะครับเรามาดูกันที่ราคาเปิดตัวกันหน่อยสำหรับ Samsung Galaxy A07 4G นะครับ ตัว RAM 4 ROM 64 เนี่ย เปิดตัวราคา 2,999 บาทเท่านั้นเองนะ ส่วนตัวความจุ RAM 4 ROM 128 GB เนี่ย เปิดตัวราคา 3,999 บาทครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับรุ่นนี้ก็คือแถมอะแดปเตอร์หัวชาร์จฟรี 25 วัตต์นะ มูลค่า 490 บาทนะครับ สั่งซื้อช่วงนี้ผมว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วครับ มาดูกันที่สีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเรากันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 2 สีนะ โดยที่สีแรกเนี่ยจะเป็นสี black นะครับ หรือว่าสีดำนะ ส่วนสีที่ 2 จะเป็นสี Light Violet นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นสีม่วงนะครับเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันบ้างนะครับทุกคนด้านหลังเนี่ยจะดีไซน์เป็นงานด้านนะครับลวดลายกราฟิกเนี่ยจะเป็นแนวเส้นตรงทั่วฝาหลังไปหมดเลยนะเวลาที่แสงมากระทบเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามันดูสวยงามดูพรีเมียมมากๆนะครับหน้าจอเนี่ยมีการครอบทับด้วยกระจกนิรภัย 2 ชั้นนะครับส่วนฝาหลังเนี่ยจะเป็น glass fiber บวกกับโพลิเมอร์นะครับทำให้หน้าจอและฝาหลังเนี่ยมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นมากๆเลยครับส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องรุ่นนี้จะอยู่ที่ 184 กรัมนะ ส่วนในเรื่องของความบางเนี่ยอยู่ที่ 7.6 มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นไมค์สนทนานะ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยมีไมค์ตัวที่ 2 ด้วยนะ เอ้ยราคาถูกๆ แต่ว่ามีไมค์ตัดเสียงรบกวนไมค์คุณใช้งานด้วยดีมากเลย ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งถาดใส่ซิมเนี่ยสามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตเลยครับ มาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับทุกคนขออนุญาตเริ่มจากในเรื่องของซอฟต์แวร์ก่อนก็แล้วกันนะครับอย่างที่บอกไปว่านี่คือมือถือในเรทราคาไม่เกิน 3,000 บาท แต่ทางแบรนด์อัปเดต Android ข้ามเวอร์ชันให้นานสูงสุดถึง 6 ปี อัปเดต patch ความปลอดภัยของตัวเครื่องให้นานสูงสุดอีก 6 ปีนะครับ เท่ากับว่าคุณสามารถใช้งานรุ่นนี้ได้ถึง Android 21 เลยนะ ต้องบอกว่าเป็นเพียงแบรนด์เดียวนะฮะที่อัปเกรดมือถือให้ยาวนานขนาดนี้ ให้กับมือถือในงบราคาไม่เกิน 3,000 บาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Auto Blocker นั่นเองนะครับ หรือตัวบล็อกอัตโนมัติ เวลาที่เราโดนมิจฉาชีพหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันลงเครื่องเนี่ย หรือว่าโหลดแอปต่างๆ ที่มาจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่จาก Play Store ตัวเครื่องมันจะบล็อกการติดตั้งให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากมิจฉาชีพ และยังสามารถบล็อกเบอร์มิจฉาชีพนะครับได้ง่ายๆ โดยเข้าไปที่การตั้งค่าการโทร เข้าไปที่ ID ผู้โทรและการป้องกันสแปมนะบล็อกหมายเลขนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์โทรไปได้เลย กดเครื่องหมายบวกนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมิจฉาชีพไม่สามารถโทรกลับมาหาเราได้นะครับ ส่วนหน้าจอเนี่ยการดีไซน์จะเป็นแบบ Infinity U นะครับ ติ่งของหน้าจอเนี่ยเล็กกว่าตัว A17 5G นะ อันนี้ก็แอบงงเหมือนกันนะครับ ส่วนภายในของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ LCD ขนาดใหญ่ 6.7 นิ้วมาพร้อมกับความละเอียด HD+ นะครับ Refresh rate ของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ 90 Hz นะครับ เป็นฟังก์ชันอัตโนมัตินะ ก็คือแปรผันไปตามการใช้งานนั่นเองนะครับความสว่างสูงสุดเท่ากันกับตัว A17 5G นะ นั่นก็คือ 800 nit นะครับ สามารถที่จะแบ่งหน้าจอเป็น 2 ส่วนได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็นหน้าต่างลอยก็สามารถทำได้นะ แล้วก็สามารถเซตแอปคู่ไปไว้ที่หน้าจอหลักได้ด้วยนะครับ ในส่วนของ CPU นะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดในงบราคาไม่เกิน 3,000 บาทแล้วนะ ชิปเซ็ตเนี่ยผมการันตีเลยว่าดีที่สุดอย่างแน่นอน รอบนี้อัปเกรด CPU ขึ้นมาใหม่เป็นตัว MediaTek Helio G99 นะครับ ชิปเซ็ตขนาดเพียงแค่ 6 นาโนเมตรเท่านั้นเองนะ แรงกว่าเดิม 60% นะครับ ถ้าเราไปเทียบกับตัว G85 นะ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยได้เป็น Mali G57 MC2 นะครับ คะแนน AnTuTu เนี่ยสูงถึง 400,000 กว่าคะแนนกันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้เลยว่าแรงที่สุดในงบ 3,000 บาทแล้ว ในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยผม test มาให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มสักหนึ่งเกมนะครับ นั่นก็คือเกม Free Fire นะ ซึ่งสำหรับรุ่นเนี้ยนะครับมันอาจจะไม่มีตัว gyroscope มาให้คุณใช้งานนะเนื่องจากว่าเป็นมือถือราคาประหยัดนั่นเองนะครับการบังคับทิศทางการยิงจะต้องใช้มือบังคับอย่างเดียวนะส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมเนี่ยเล่นได้ลื่นมากครับเกินความคาดหมายไปเยอะเลย ไม่หน่วงไม่ช้า เวลาหมุนตัวหันซ้ายหันขวาภาพดู smooth ดีมาก ปรับกราฟิกแบบนี้เล่นได้สบายๆเลย ส่วนอาการ lag แบบหนักๆระหว่างการเล่นเกมเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาก็ยังไม่เจอแต่อย่างใดนะ หรือแม้แต่อาการสะดุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ยังไม่เจอเหมือนกันนะครับ ถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไป 9 คะแนนเลยครับ มาดูกันที่เรื่องของแรมกับรอมกันบ้างนะครับ รุ่นนี้มีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 2 ความจุนะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวแรม 4 รอม 64 นะครับ ความจุที่2เนี่ยจะเป็นตัวแรม 4 รอม 128 กิกนะ ซึ่งผมเองได้ test ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนของรอมมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับ ประสิทธิภาพในการอ่านอยู่ที่ 1,051 เมกต่อวินาทีนะ ส่วนประสิทธิภาพในการเขียนอยู่ที่ 513 เมกต่อวินาทีนะครับรองรับ micro SD card ได้สูงสุดอยู่ที่2 เทราไบต์เลย มาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับทุกคนกล้องหน้าได้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยความละเอียดสูงสุดได้มาถึง 50 ล้านพิกเซลเลยนะ ส่วนกล้องตัวที่2เนี่ยจะเป็นกล้อง depth นะครับ 2 ล้านพิกเซล ถ่ายรูปสวยทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะ เดี๋ยวมาชมตัวอย่างภาพถ่ายกันครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้ได้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ เท่ากันกับ A17 5G นั่นแหละ รองรับการชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ 25 วัตต์เหมือนกันเลยครับ ส่วนในเรื่องของ Wi-Fi นะครับ รุ่นนี้รองรับ Wi-Fi ได้ 2 ความถี่นะ ก็คือ 2.4 GHz และ Wi-Fi 5.0 นะครับโอเคครับทุกคนและนี่ก็คือรีวิวนะครับ Samsung Galaxy A17 5G และตัว A07 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวขอสรุปให้ฟังหน่อยละกันนะว่าทั้ง 2 รุ่นนี้มันเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับ อย่างที่บอกไปนะว่าทั้ง 2 รุ่นนี้ มันเป็นมือถือที่ใช้ทำมาหากินได้เหมาะเจาะมากๆนะครับใครที่เน้นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเน้นไลฟ์สดนะเจ้าตัว A17 5G เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันถ่ายวิดีโอได้ชัดเจนมากๆนะครับและยังมีกันสั่น OIS มาให้คุณใช้งานด้วยส่วนเจ้าตัว A07 รุ่นรองรับสัญญาณ 4G เนี่ยก็เป็นมือถือราคาประหยัดที่ชิปเซ็ตเนี่ยถือว่าแรงที่สุดในรุ่นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วๆไปหรือว่าการเล่นเกมเนี่ยมันก็สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยและที่สำคัญนะครับทั้ง2รุ่นนี้มี auto blocker นะครับที่สามารถบล็อกลิงก์จากมิจฉาชีพได้ด้วยนะครับและยังสามารถบล็อกเบอร์โทรของมิจฉาชีพได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณใช้มือถือของทางแบรนด์ Samsung มั่นใจได้เลยว่าจะปลอดภัยจากมิจฉาชีพอย่างแน่นอนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ